กดเลยนะ
สวัสดีพ่อหนุ่มเดี๋ยวมันมันเปลี่ยนตัวละครได้ไม่ใช่เหรอขออนุญาตเปลี่ยน
เออ
เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงสิคะ มาค่ะ อุ๊ย นี่เรากำลังไปเที่ยวไหนคะผัวค่ะเอาผัวไม่ตอบเลยผัวหลับแล้วแน่ลูก
น่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวเลยคะที่รัก อุ้ย
กลัว
หัวเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะ ไม่นะอยู่เครื่องบินเราก็จะตกเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ตกใจจังเลยหัวหัวจ๋าจับมือหน่อยค่ะ ช่วยด้วยอ้า อีเจ็บคอ อ้า หัวจ๋าหัวจ๋าอยู่ไหนเอาหัวอยู่ข้างผัว หัวจะงก หัวหัวเป็นไร ทำไมหัวโยกอะ ทำไมมันกระตุก
<laughs> หน้าโคตรแตกเลย
หัว มึงเป็นอะไร หัวหัวไหวไหมลูกหัวไหว หัวออกให้ได้ไหมหัว หัวตามฉันด้วยหัวหัวรอฉันด้วยค่ะ
การ
หัวหัวรอฉันด้วยหัวหัวเป็นอะไรเนี่ยหัวหัวกระตุกแล้วอ้า กูละคำ
บักแม่ง
กูละคำตัวละครมันกระตุกอะ
บนเรือคนทุเรศเลย หน้าตาแม่งบักโคตรทุเรศเลยผมเห็นคุณน่ะหัวติดเบาะ
กูเห็นมันตัวกระตุกอะแบบ Day one Day หนึ่ง โอ้ที่รักอ้าฉลาม
แป๊บนึง ปรับเมาส์แบบแม่งหมุนอย่างเร็ว
โอเคที่รักเสื้อคุณขาดนะคะเนี่ยโอ้ยชิลื่นลื่น
กดเลยนะ
กด F F ค่ะ F ค้างที่รัก ดูสถานะตัวเองค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะกูหัวฟาดหัวเลยเว้ย
ไอ้ฉลามไปขึ้นขึ้นบกกัน
ได้ค่ะที่รักเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันพายังไงวะกด E เอากด
นั่งลงก่อนวะ
E นั่งโอเคเดี๋ยวที่ฉันพายให้ค่ะที่รัก ไปค่ะดูนมตัวเองได้ไหมเนี่ย อืมก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยนมฉัน เอาล่ะขึ้นบกข้างๆก่อนค่ะที่รัก อยู่เราก็ ตกมาแถวไหนก็ไม่รู้ค่ะที่รักดีนะที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ อ่ะขึ้นบกค่ะที่รัก
แม่งแดกสเปคจริงอะ เครื่องร้อนแล้วอะ
โอ้ยต้องปรับภาพแล้วค่ะที่รัก
ไม่ใช่แค่ปรับมีเดียมเองนะ
ที่รักเก็บของค่ะเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะคืนนี้ แล้วพายนี่ฉันจะเก็บยังไงคะเนี่ยพาย อ๋อ กด
ดึงมันขึ้นมา
กดแท็บเว้ยกดแท็บแล้วก็เลือกไปที่มือ วิเขาบอกว่ามันปีนต้นมะพร้าวได้แล้วค่ะที่รัก วิวิ ขาฉันอะไรกัน หนานี้ ที่ฉันปีนต้นไม้ได้ค่ะที่รัก โอ้ยเชี่ยล่วงค่ะ ดีนะต้นเตี้ย
มีงี้เลย
เออ ยังไม่เห็นมะพร้าวเอ้ยเจอแล้วนี่มะพร้าว ที่ฉันขออนุญาต ปีนไปเอามะพร้าวก่อนค่ะที่รักอ๋อปีนดิเวนเออ
มันเปิดเมนูคราฟไงวะ
ไม่รวมกันต้องศึกษาเนี่ยแหละแม่งไม่สอนที่อะไรเลยได้แล้วค่ะที่รักเขาได้มันน้ำมะพร้าว
อ่าปีก็ตลก
ที่รัก เอ้าดูอะไรคะที่รัก มีปูด้วยที่รัก เราเก็บปูมากินได้นะ แต่ว่าเราต้องเอาอะไรมาแทงมันน่ะ วิที่รัก เอาอะไรแทงอะคะ อุ้ย
เออดับดับไหม
อุ้ย มีด คุณเอาหินแหลมๆจากที่ไหนกันเนี่ย อุ้ย
ครับดิวะ
ทำไมพูดกับเมียอย่างนี้อะคะที่รัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พูดเพราะๆหน่อยค่ะ
เอาเลยนะ
หินใช่ไหมไม่เป็นไรอย่าคาบให้ไอ้อย่าคาบเอง ดิฉันต้องฝึกคาบค่ะไม่ได้ ได้แล้วค่ะที่รัก โอ้ยมาเยอะ ใจเย็นค่ะที่รัก
กดกดคิวทิ้งนะกดคิวทิ้ง
เฮ้ยที่รักตรงนั้นมันมีเคาน์เตอร์ด้วยค่ะ เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์สไตล์
ไม่ใช่ค่ะนั่นมันเกม นี่เคาน์เตอร์ตรงนั้น แต่ว่าจะไปเดินตัวเปล่ายังไงก็ไม่ได้ค่ะ ระวังฉลามนะคะที่รัก
หน่อยวะฉลามอยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะ อาจจะโผล่มาแบบ spawn มาก็ได้นะคะที่รัก ระวังไว้หน่อยก็ดี
อย่าไปหยองเลยฮะ
เจออะไรบ้างคะที่รักข้างใน
แป๊บหนึ่งผมเพิ่งจะเปิด
อืม
โอ้โหมีแต่ตู้
มีแต่ตู้ ออกเลยค่ะที่รัก
ผมอยู่นี่แหละเจอกัน
เฮ้ย ที่รัก เอามาก่อนค่ะ ช่วยกันก่อน เอาชีวิตรอดกันก่อนค่ะ ว่าตรงนี้มีซากเรือด้วยค่ะที่รัก ที่รักที่ไหนคะเนี่ย เอาหายบัวหัวหาย
ผมเก็บไปอันหนึ่งละ
เอาเฉียวหัวแม่งแบกไปเลยเวน ที่รักดำน้ำเข้าไปดูข้างในหรือยังคะ
เออเจอกล่องหนึ่งมันดำลงไปดิ
กล่องเดียวเหรอคะข้างใน
เออ
โอเคเฮ้ย
ดำลงไป
ฉันคิดว่าเจอต้นสองกล่องนะคะ ไม่ได้มีแค่กล่องเดียว
เออเราเอามาเอามาค่อยดู
โอเคค่ะที่รัก แบกค่ะแบกโอ้ย มาวางค่ะที่รัก เอ้ยสองกล่อง
สามกล่องว่ะ
อุ้ย คุณแข็งแรงมากเลยอะค่ะ โอ้ย
จะเอากล่องฟาดเนี่ยนะ
แล้วต้องเปิดไงกดแท็บเหรออ๋อกดแท็บ
กดแท็บค้างเนี่ยมีทอสคนละอัน
เนี่ยโอ้ ยพอด
โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนเราโกงเลยวะมาถึงก็มีเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรแบบพร้อมอ่ะ
ทำไมวะ
นี่ขนาดปรับโลกมีเดียมนะเว้ย
เออว่ะจริงด้วย
ไม่ได้ปรับเลยนะ
อืมก็
คือ basic ของเกมอ่ะ
ก็ต้องเก็บไว้แล้วแหละ
เอ้ยตัวผมแดงแล้วเนี่ย
เอ้าคุณเป็นอะไรตาเป็นอะไรแดงคะ
ตากแดดจัด
เนี่ยตัวคุณแดงแล้วนะ อาบแดดก่อนไหมคะ แดดแรง ต้องทาครีมไหมคะเนี่ยคุณแขน แขนคุณ
โอ้โหคุณก็ไม่ต่างเลย
เอาเหรอคะ โอ้กูก็แดงเหมือนกันไอเวนหาที่ร่มก่อน เอส พี เอฟ นี่คืออะไรวะ
ก็คือค่าความดำอะคือแดด
โอเค ต้องหลบแดดด้วยมันถึงจะขึ้น เราอยู่ในแดดมากเกินไปแม่งผิวแดง
คุณก็เป็นได้นะนิก้านะ
<laughs> เป็นไรคะที่รักหิวน้ำก็แดกสิคะ โตแล้ว โตแล้วนะคะที่รัก หิวก็กินข้าว ข้าวก็แดกตีนค่ะ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ต้องรีบๆแล้วล่ะ วิดิฉัน level up ด้วยนะคะ ตีไม้ตีไปตีมา มี level up ด้วยตัวเอง
เจ็บคอ
อะไรนะ
ไม่เจ็บคอ
ก็นิดนึงอ่ะ ก็นิดนึงอ่ะครับดี
มันมันไม่เหนื่อยก็ได้แค่นั้นนะ
<laughs> กูก็พยายาม จุดไฟก่อนละ จุดไงวะ
นี่นี่
จัดเลย เออ หมุนเลยที่รัก เร็วเข้า กูหนาว
หมุนไงวะ
หัวจ๋าเร็ว เฮ้ย ปั่นมันมากเลย โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
ผม
ไฟไฟ
ผมแบบตัวแรงอะ
แรงแรง
ปั่นปั่นเร็วอะทับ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 
ไอ้เชี่ยโอ้โหไอ้ยี่ปั่นเกินหน่อยฮะ โอ้ยเพลงมา เพลงรู้สึก เพลงเศร้าจังเลยนะที่รัก ยาวจัง อุ้ย อันนี้ก็ใหญ่ไป วางที่อื่นก่อน ตอนนี้หิวน้ำ ต้องวางมะพร้าวก่อน
เนี่ยมะพร้าวนะ
ไม่เป็นไรของเขามีค่ะที่รัก เดี๋ยวเขากินเองได้เขาโตแล้ว นี่
เออก็ดีแล้ว
ตีมะพร้าวก็ได้แล้วค่ะ ปอกเปลือกเรียบร้อย ดื่ม อืม อร่อย แล้วมะพร้าวเปล่าๆทำอะไรอย่างต่ออย่างอื่นต่อได้ไหมเนี่ย
ก็ตีก็ได้ไปกินอาหารได้กินเนื้อ
อุ้ยจริงคะโอเคค่ะ ลืมไปว่ากินเนื้อข้างในมันได้สินะ กินน้ำได้กินเนื้อได้อีกอุ้ยคุณประโยชน์ อุ้ย เด็กเลยนะคะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ แล้วผัวฉันไปไหนแล้วเนี่ย ผัวกูตัดต้นไม้ ระวังทับผัวนะคะที่รัก อุ้ยตั้งใจทำงานเก่งจังเลยคนนี้ สมแล้วที่เป็นผัวของฉัน อืมค้อนค้อนก็เราเราก็ควรคราฟก็น่าจะควรคราฟแหละ เอาไว้ตีหิน
เนี่ย save ได้
Shelter ค่ะที่รักอ่ะ save ค่ะที่รัก save save ค่ะ เนี่ยมันมี sleep ได้อะข้ามข้ามวันอะ
เออก็ sleep เลยก็ได้
อ่ะ sleep เลยเลยค่ะที่รัก sleep ค่ะ อุ้ยนอนก่อนด้วยกัน อากาศหนาว โอ้ย
นี่เช้าเลย
ไม่รู้ค่ะดูนาฬิกาก่อน ตีห้าเช้ายังอ่ะ
เช้าแล้ว
ก็ใกล้เช้าแล้วนะ
เตะโอ้โหหิวเฉย
ก็ประมาณนั้น ก็ต้องหิวดีนอนนะไอเวน ที่รักกินบ้างค่ะ กินบ้างกินบ้าง กินบ้างค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออกินอะไรก็ได้ แล้วคิดว่าเราจะอยู่เกาะตรงนี้อีกนานไหมคิดว่าเราจะไปเกาะอื่นไหม
ไม่อะ ไปไป
ไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะได้เตรียมทรัพยากร เดี๋ยวไปเอากล่องนั่นมาก่อนแล้วกัน ไอ้กล่องเราอยู่เอาไว้ฝั่งไหนเนี่ย ลืมละ
เนี่ยฟังไว้
ฝั่งนี้นะ มันก็มาเตรียมไว้แถวเรือแล้วกัน ไปค่ะแบกค่ะแล้วก็
อ๋อมันใส่ตัวได้เนี่ย
ใช่ใส่ได้
ก็ยัดใส่ตัวไปดีวะ
เออยัดใส่ตัวแล้วก็เอาของใส่ข้างในก่อน
เออ
ค่ะ
เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันทำแบบนี้ไอ้ยัดใส่ตัวได้อะ
ใส่อะไรไปดีคะเนี่ย
สมุนไพร
นะ
ของ Snoop Dogg
โอ้ยยาวใหญ่จังเลยค่ะที่รักโอ้ย มาเก็บของจะได้รีบไปจากที่นี่ค่ะ ด้วยความพยายามที่ฉันมีให้
เดี๋ยวมันมันจะล่มปะวะ
เชื่อสิคะว่าไม่โลภเอา เอากล่องหายไปไหนอะไร
อยู่กับผมไหมเนี่ยผมเก็บมาแล้วเนี่ยสี่กล่องอะ
อ่ะโอเค มึงมึงมีกระเป๋าพิเศษหรือไงวะหัว
ไปไหนดีเลือกเลยเลือกก่อนเลย
เฮ้ยอ๋อในกระเป๋าชูชีพมันมีนี่ว่ะเข็มทิศคุณเข็มทิศแล้วก็มีแบนเดดแล้วก็อาหารกระป๋อง
เออ
ไว้ก่อนแล้วกัน
เออเก็บไว้ทีหลังอะเอาแค่เข็มทิศก็พอ
อาที่รัก เอ้า <laughs> ทำไมกูเป็นอย่างนี้ อาที่รักเดี๋ยว
ต้องผลักอะ
เดี๋ยวลองดูค่ะผักได้ไหมเราเอาตัวดันดิ
ลองคลิกขวาดิ
เออ อ่าตัวดันตัวดันตัวบัน
คลิกขวาคลิกขวาไม่คลิกขวา
ที่ขวา
เออกดคลิกขวาลากตามมือ
อ๋อเออลากได้นี่หว่าลืมไปเกมนี้
เออ
อ่ะได้แล้วที่รักปะขึ้นเรือ ที่รักอุ้ย ขึ้นดีกว่าอีกเวน ไปเกาะไหนดีคะที่รัก
เฮ้ย
อะไรคะที่รักตกใจอะไรคะ
<laughs> คุณ สลับไม้พายให้ผมด้วย
งั้นแป๊บนึงค่ะที่รักเอาไปค่ะ โอ้ที่รักพายเก่งมากเลยฉลามอะไรเวนฉลามโคน ไม่ได้พายเลยค่ะไปเกาะไหนเกาะข้างหน้าใช่ไหมคะ
เออ
และอะไร และอะไรข้างหน้ามันจะแบบเสาสูงๆวะนะ
เอ้ยฉลามมันไอเนี่ยมันชนอะ
อย่าไปกลัวสิคะแค่ฉลามชนมันกัดเราไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ใช่มันจะรั่วเปล่า
ฮะไม่รั่วไม่รั่วเชื่อสิคะไม่รั่ว
อ๋อ มันมีบอสด้วยนะเว้ยเกมเนี้ยเจ็ดตัวเออ
จริงดิคะ อะไรนะกี่ตัวนะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เออแล้วมันเป็นแบบพวกปลาหมึกใต้ทะเลลึกอะ
What the fuck เชียขาเข้นเหรอไอ้สัส
เออ
จะไปสู้ยังไงวะเนี่ย
ผมไปนั่งผมไปนั่งดูมา
หนานี่
เนี่ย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 มันชนอีกแล้วมันชนอีกแล้ว
ไอ้ฉลามโง่ มึงมีปัญหากับกูใช่ไหม
แทงมาดิเอาหอกแทงมาดิ
มึงมาดิไหนไหน ไปไหนแล้วไอ้เวนมันหนีอะที่รัก ถุย ว่าจะแดกเนี่ยฉลามซะหน่อยแล้ว เฮ้ยนี่ไงมึงมาแล้วเอ้า ฉลามคนละตัว หรือเปล่า แล้วมันฉลามวาฬเปล่าวะ มันไม่ใช่ฉลามหัวค้อนอะ อย่าเข้ามาในเรือฉัน นี่แน่จิ้มจิ้มเป็นไงล่ะเจ็บหนึ่งโดนแทงทีนี้หนีแล้วค่ะที่รักมันหนีไปแล้ว มันปรับบุคคลเป็นบุคคลที่สามได้ว่าเอ้ยชิบหายกูจม
ได้ ปรับได้
ไอ้ ไอ้ เฮ้ยฉลามไอ้เวนอุ้ยอุ้ยอุ้ย กูจมครับ
ปรับปรับได้ปรับได้
มาดิเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ฉลามโง่ อุ้ยที่นี่อะไรกันล่ะเนี่ย
เอาสมอลงก่อน
ค่ะ
อ๋อมันบอกว่าอยู่ตื้นเกิน
ไม่เป็นไรค่ะดึงค่ะง่ายกว่านี่ ดึงขึ้นฝั่งค่ะ
ในปู
เดี๋ยวจัดการให้ค่ะปูน่ะ ปูมีค่ามากมายได้เลยค่ะที่รัก
เดี๋ยวเอาไว้แดก
จริงค่ะเดี๋ยวจะลองย่างดูว่าต้องย่างยังไง ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ้โห ยี่สี่กล่องเรียงเลย มาครับครับละ มาค่ะ
มั่นใจ
เขาจะปั่นแล้วนะที่รัก
คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา
อุ้ยเขาปั่นเร็วมากค่ะที่รักอุ้ยอุ้ย ร้อนเลย โอ้ปูตัว
เดี๋ยวว่ามันย่างแบบนี้ได้ปะ
ปูก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยวางไว้ใกล้ๆนะ
มันยังไม่ได้แล่เนื้อเลย
เอ้า เอ้าใครแดกไปวะ
แล่เนื้อไง
อ๋อแร่เหรอคะ
อ๋อ disgusting
disgusting
รังเกียจเฉยอยากจะแดก
แต่รังเกียจปู แล้วดูแร่แร่กลางอากาศด้วยนะ
<laughs>
ไอสัตว์ปูอยู่ข้างล่างแร่กลางอากาศอุ้ยที่รักอุ้ยบอยเขาเหรอคะอ้ามอ้าม
น่าจะต้องวางบนหินหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เออ
ผมแค่เอาเนื้อแล้วก็เล็งเล็งไปที่กองไฟอะ
ผมไม่ได้วาง เออลองดูเลย คุณคุณปีนเหรอผมอะเดินบนต้นไม้ดูเลย
ไหนคุณอยู่ไหน ไหนคุณทำยังไงคะถึงเดินโดนต้นไม้
เนี่ย
คุณทำได้ยังไงคะ มึงแค่ยืนบนหญ้าแล้วก็หยิบเนี่ยนะ
เออ
พระเจ้าจะลงโทษเธออีวี
ปกติมัน โอ้ยโดนอะไรวะโอ้ย
อ้าวเฮ้ยมึงโดนปูยักษ์ไอเวน
อ้า
ที่รักวิ่งค่ะ ปูยักษ์ มีปลามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มีโอ้ยเขาเจ็บเขาเจ็บ
แทง แม่ง หนังหมาหนังหมา
เขาเจ็บอ่ะ โอ้ยอยู่ปูยักษ์ก็มาเฉยเลยที่รัก
จงเป็นเนื้อซะ
แล่เลยค่ะที่รักแล่มันเลย นั่นแหละแล่มันเลยค่ะ
ได้สองชิ้น
บังอาจมาตีหัวฉันกูโดนไปสองแผลพี่ เจ็บเลยอ่ะที่รักโอ้โหมะพร้าว อย่างงั้นก็พออยู่กินในเวน มันมีเกาะอื่นที่ต้องเจองูเจอหมูป่าเนี่ยคุณหมูป่านี่ตัวแซบเลยแม่ง ระวังไว้เราต้องหาแบบ spear มาปาใส่มันนะ ถ้าให้ดีๆเลยนะนี่มึงปอบหมดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเอากูขี้เอ้า ขี้ขาขี้แตก เขาขี้แตกตัวเอง
ผมเปล่าผมผมขี้แตกอะ
กูว่าขี้แตกจะอยู่หน้าเขียวเมื่อกี้ปรืดเออ
เอาเหรอ กินเยอะเกิน
มันก็โดนกินน้ำมะพร้าวแล้วมันขี้แตก กินเยอะเลย นี่ไง
นี่ไง <laughs>
มึงอีกคนเนี่ย เป็นไงที่รักหน้าเขียวแล้วคะคิว กูว่าเราไปกินเนื้อปลาเนื้อปูบ้างดีกว่าปะ กินอย่างนี้แม่งขี้แตกอย่างเดียว อ๋อเหรอฉันอิ่มแล้วแต่ฉันต้องการน้ำโอ้ยนี่ก็ขี้ยังเลย ที่รักฉันขอน้ำมะพร้าวหน่อยน้ำฉันหมดตัวแล้วอ่ะ
เลือกเลยไม่รู้ว่าอะไรกินได้ผมก็น้ำหมดตัว คือผมก็พร้อมแตกเหมือนกัน
โอ้ย ที่รักพังผื่นฉันขึ้นตัวไอ
ใช่อะป่วยอะ
ป่วย
กดคลิกขวา
ที่รักทำอะไรอ่ะ
มันทำไอ้ไม้แทงปลาไงเอ้ยมันทำไอ้นี่ยังไงวะที่ย่างอะ
ที่ย่างเหรออ่าไม่ต้อง มันแค่แบบถือเนื้อแล้วก็เอาไปวะนี่เลยไปที่แคมป์ไฟใกล้ๆแต่ว่ามันย่างย่างได้แค่อันเดียว
อ๋อที่ร้านอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวหยิบอันเก่ามา
อืมย่างไม่สุกอะ มันจะไม่เป็นขึ้นว่าคุกเลย
ทำไมยังมีอัพไม่ได้วะที่รักส่องหาใครคะ ส่องหากบเหรอหรือส่องหาใจตัวเองคะ
ย่างกลัว
กลัวเขาทำไมอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันมันเป็นปีแล้วนะ
ลองคิดดูดิถ้าเราเล่นๆอยู่ไปแล้วไปเจอบอสเนี้ย
ตายเหอะไอ้ตายอย่างนั้นนะ
พอกันที
แต่ค่ะเนี่ยเราเอาเนื้อมาเนี่ย <coughs> เล็งที่แคมป์ไฟ นะเออ เนื้อใหญ่ก็ได้ได้เยอะ แต่มันวางได้แค่อันเดียวไง อุกะอุกะอุ้ย ความเจริญ แต่หิวน้ำจะจัดเลย
อยากรู้วิธีทำน้ำเนี่ยไปดู YouTube ดิ
เอาละเป็นหน้าที่ของกูที่รักไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเราจะตายก็ตายกันค่ะ ตีสองกว่า ยังไม่ได้นอนเลยเนาะ ไม่รู้จะนอนยังไงดีเนาะ
ไปเลยไหมล่ะ
ไปเลยเหรอคะที่รักไปก็ไปกันเลยแล้วกัน เอาอ้วก ที่รักอ้วกทำไมอ่ะ
เวรกรรม
ป่วยแล้วคะ
ตอนนั้นนี่มันสุกแล้ว
อ่ะ
แหวกหมดแล้วเอานี่ไปเลย
ไม่พายอ่ะ
ไม้ไผ่เสียบอยู่กับที่นี่
โอเค
ต้องลากกัน
อุ้ยที่รัก
เรือยังไม่ได้สำรวจเลย
น่ารักจัง เออเลยไม่ได้สำรวจเลย มันต้องรอเช้าไง ถ้าเมื่อแมงมองไม่เห็นเลยหรือมึงจะเอาไฟส่องอ่ะ
ไปส่องได้อยู่นะ
ลองดูดิ
ไหนว่าฉลามไปไหนอยากฆ่ามันวะ
<laughs> ชิกูจะได้เมืองไหนเว้ย ไม่รู้มันจะโผล่ก็โผล่มาเนี่ย I need water
ตรงนี้ไม่มีไว้
ปาดีโม
ไม่เจอทางลงเลยเหรออ๋อนี่ทางลงเดี๋ยวขึ้นก่อน
อืม เรือเหมือนเป็นเรือยอชต์ยังไม่รู้ฮะ ใช่ไหมเหมือนเรือยอชต์อ่ะ
ใช่ใช่ ไม่เห็นมีห่าอะไรเลย
มีอยู่แค่นั้นเหรอ
เออเจออยู่อันเดียวเอง
มันห้องครัวนี่หว่า ไม่น่าจะเจอแล้วเนาะ
เออผมจะจมน้ำ
อ่ะออกเหอะ
ไปไปเลยก็ได้ไม่มีอะไรเลย อุ้ยโดนกัด
มาเอ้ยฉลามวาฬครับที่รัก
ช่วยด้วย
เรือเราอยู่ไหนคะที่รักตายแล้ว ที่รักขึ้นเรือไม่ได้โอ้ย
เลือเลือดเหลือทีเดียวตายอะ
bandage ไปไป bandage ไปหยิบ bandage อยู่ด้วยฮะ
เออผมเอาเอง
เลือดเพิ่มอ่ะ
อ่าเพิ่มละ
เออค่อยดีขึ้นอ่ะนั่นคือมีอันเดียวด้วยนะ เฉียฉลามตัวเดียวกัดโคตรแรงเลย
เออ หืมฉลามชนข้างใต้เรา มีสองตัว
มีอีกเหรอ โอ้ แบบ double <laughs> ถัง ถังทับหัวยังปั่นเลย โอเคเดี๋ยวพายต่อ
อ่ะ
จริงๆก็อยากจะแบบหาเกาะใหญ่ๆเลย โอ้ย เราจะตายที่นี่ไม่ได้เลยที่รัก ผมว่าไปต้นไม้สูงๆตัวนั้นดีกว่าไกลหน่อย
ได้
แต่ชัวร์แน่ๆน่าจะได้เป็นเกาะใหญ่ เหมือนไปตรงนู้นแล้วรู้สึกระลึกชาติอย่างเงี้ยไม่รู้ฮะ เหมือนเคยตายที่นั่นมาก่อน ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอตัวที่แบบว่าเบ้งๆนะครับผม
เจอบอสเลยอะ
ยังปะ โอ้ยนี่ก็เกินไป แล้ว ยังหาน้ำเอาตัวรอดยากเลย จะให้เจอบอสเลยเหรอเนี่ยเกินโอ้ย ที่รักข้างหน้านั่น ปลาวาฬหรือเปล่าวะ นายเห็นนะไหม นายเห็นเหมือนฉันไหมที่รัก
เออเห็นละ
เป็นหางเลยที่รัก
ปลาวาฬนี่หว่า
วู้ปลาวาฬกันแล้วมันมุ่งมาทางนี้ด้วยที่รัก
บอสหรือเปล่า
ชิบหายแล้วที่รักกูเฉียงก่อน เฮ้ย อุ้ย ตัวใหญ่มากเลยที่รัก อยากลองแทงดูไหมคะ
ไม่มีอาวุธแล้วอะเด
เอา อย่าเลยงั้นนะ ก่อน
ผมเพิ่งโยนใส่ฉลามไป
อืม เฮ้ยพี่ชาย หัวจ๋านายเห็นเกาะนั่นไหมกล่องหนึ่งอันนายหยิบมาสิเยี่ยม
ฮะ
ไปค่ะ ขึ้นเกาะ
อยู่เกาะนี้ไหม
ใช่อยู่เกาะนี้แม่งเลย เกาะใหญ่ ใหญ่ก็มาแล้วแค่มีหินใหญ่
ไอ้เกาะนี้มีหมูป่าด้วยว่ะ
อะไรนะ
เกาะนี้มีหมูป่าแน่นอน
รออะไรนะมีแน่นอน
มีปูยักษ์แน่
เออเหลือเหรอ แล้วมัน แล้วมันปูยักษ์นี่ครับที่รัก ว้าว ปูยักษ์ไหมใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  ต้องทำไอ้นี่แล้วมั้งไม่ธนูก็ หอกอะ spear ปาใส่แม่ง
ๆเราไปล่าปูยักษ์กันเนี่ย
ได้ได้ เอ้ยอะไรข้างหน้า
ได้อะไรนะ
ปะการังไม่เกี่ยว เอ้ย เอาว้าว เดี๋ยวรอให้
เฮ้ยไม้หักเลยเฮ้ย
หักเลยเหรอ นี่ hunting เอ้ยมันหนีมันหนี เออ เอาง่ายเชียว เอาอะไรยังอย่างง่าย อะไรวะ
ได้ไงหมูป่า
หมูป่าที่ ต้องแทงไกลๆว่ะ ดูท่าไม่ดีเท่าไหร่
อ๋อ disgusting
พอกันนะ โอ้เนื้อปูได้เยอะเหมือนกันเนี่ยได้สองเนื้อเลยเนื้อใหญ่อะ
เอ้ยโดนอะไรกัด
แล้วข้างหน้ามันมีของด้วยน่าเก็บมากเลย แต่มีปูไอ้หมูมาขวางทางอยู่อะคุณ
ลุยดิเรามาตั้งเยอะกว่า
เราขึ้นขึ้นเขาเอ้ยขึ้นหินไหมถ้าแบบไม่ไหวอะ เฮ้ยมันวิ่ง หมูป่าจริงดิ โอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย <laughs>
โอ้มึงบินเลยหมูป่านี่ แม่งหมูบิน ระวังงูฉกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตัวใหญ่มาไอตัวใหญ่จีฝาแล้ว ทั้งปูทั้งนี่เลยมึงไปฆ่าลูกมันนะอุ้ย อุ้ย นี่ไงแทงตามแล้วแทงตามแล้ว
เอาไม่
โอ้ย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  เออ หลังเข้า หลังเข้า ผัวจ้าผัวสู้ไอ้ ผัวส่วน
อย่า
อย่าเบโร
อย่า <laughs>
ไอ้เชี่ยมวยไรฆ่าลูกหมูมันอะ แม่หมูโกรธเลย
หมูโกรธ
ไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าว
ตายเพราะหมูอย่า
เราต้องเล่นใหม่เลยอะเนี่ย
โอ้โห
งั้นงั้นก็จบไปตรงนี้ก่อนก็ได้